ราศีกรกฎคนที่อยากจะฝากชีวิตไว้ให้คุณนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ทรายอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนชาวราศีกรกฎของเรานะคะ มาดูว่าใครอยากจะฝากชีวิตไว้ที่คุณนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วก็มีพลังงานทั้งดีแล้วก็พลังงานไม่ดี ก็ให้เก็บเฉพาะพลังงานดีๆไว้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่พลังงานตัวตนของเขากันเลยจ้า The Lover ค่ะ The Lover คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่เกิดราศีเมถุนนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนเจ้าเสน่ห์มากๆ The Lover The Sun นะคะ มีความเจ้าชู้ไหม ก็มีความเจ้าชู้ มีความทะเลนนะคะ มีความเฮฮา คือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบล้นเหลือมากๆนะคะ ฟีโรโมเนส โชยไปไกลมาก มี เอฟ ซี เยอะมากนะคะ มีเกณฑ์เป็นคนต่างชาติได้ด้วยนะคะ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่ใครเห็นใครก็รักใครก็เอ็นดูอะนะคะ ใครเห็นใครก็รักใครก็เอ็นดู โอ้ แปด แปดถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่ ปล่อยวาง เร็วนะคะ เป็นคนที่ปล่อยวางเร็วนะคะ เป็นคนอารมณ์ดีนะ เป็นคนค่อนข้างปล่อยวางเร็ว เป็นคนที่นับหนึ่งได้เร็วนะคะ หนึ่งไม้เท้า เหมือนกับว่าเจออุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย เขาจะไม่จมอยู่กับตรงนั้นนาน เขาจะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะคะ หรือก้าวใหม่ หรือว่าเอาสิ่งดีๆเข้ามาใหม่ในชีวิตของเขาเนี่ยเร็วมากๆนะคะ สองไม้เท้าค่ะ เป็นคนที่อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้ หรือว่าเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ สองไม้เท้า คนคนนี้เป็นคนที่มีค่อนข้างมีเหตุผล เป็นคนที่ ไม่ ไม่ได้ชอบคนที่หน้าตานะคะ เป็นคนที่ เออ ถ้าคุยกันแล้วเข้าอกเข้าใจนะคะ ได้เลยนะคะ คนคนนี้ เป็นคนเก่งมองกันไกลด้วยนะคะ The Magician เป็นคนมีความเจ้าเล่ห์นิดๆนะคะ เป็นความคนมีความเจ้าเล่ห์ เป็นคนที่ พูดอะไรใครก็มักจะเชื่อถือ พูดเก่ง เป็นคนพูดเก่ง หรืออาจจะเป็นคนพลิกแพลงเก่งนะคะ เป็นคนเก่งรอบด้านเลยแหละนะคะ แล้วก็ถ้าจะเอาอะไรมักจะเอาให้ได้นะคะ ต้องด้วยเล่ห์ด้วยกลก็จะเอาแหละนะคะ ห้าดาบค่ะ เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆเลยนะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆ บางเรื่องเขาก็ไม่แคร์ด้วย ว่า คนอื่น คนส่วนใหญ่อาจจะทำแบบนี้ แต่ถ้าเขาเห็นว่าดีอ่ะ เขาก็จะไม่ทำตามคนส่วนใหญ่นะคะ เพราะเขา เป็นคนแบบ The Sun อ่ะ เป็นคนรักอิสระนะคะ เจ้าชายถือดาบเป็นคนหัวรั้นด้วยนะคะ เป็นคนหัวรั้น เป็นคนที่ถ้าถ้าจะทำอะไรหรือเชื่ออะไรเราก็ค่อนข้างที่จะหัวรั้นชนฝาเหมือนกันนะคะ แต่ถ้ารู้ว่าไม่ได้จริงๆ ก็ปล่อยวางหันหลังทิ้งเลยนะคะ ทิ้งเลยเหมือนกันนะคะ เจ้าชายถือเหรียญค่ะ เป็นคนที่ชอบ เอ่อ เหมือนมีช่องทางในการหาเงินเยอะ เป็นคนชอบหาเงินนะคะ เป็นคนชอบหาเงินนะ เก้าถ้วยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะเคยแต่งงานมาแล้วเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเคยแต่งงานมาแล้วเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย ออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ แปดถ้วยด้วยเหมือนกัน แสดงว่าเขา น่าจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาก็ได้นะคะ หรือว่า เออเคยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วแน่นอนนะคะ สิบ ไม้เท้าชีวิตของเขาอาจจะมี อะไรที่ต้องแบกรับภาระที่ค่อนข้างเยอะนะคะ เขาอาจจะเป็นระดับเจ้าของบริษัทเจ้าของกิจการหรือเจ้านายก็ได้นะคะ ที่ค่อนข้างที่จะแบก มีมีเรื่องราวที่ต้องแบกหรือว่าเป็นคนที่มีความอดทนนะคะ ในการทำอะไรสูงเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ พลังงานระหว่างเพื่อนของเรากับเขาถ้าเกิดว่าได้ดีลกันค่ะ อืม สิบถ้วยค่ะ สิบถ้วยมันดูแบบเป็น ครอบครัวสุขสันต์เลยเนาะ มีทิศทางแนวโน้มที่จะเป็นครอบครัวสุขสันต์ สี่เหรียญจ้า Wheel of Fortune ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ สี่ สี่ดาบ นะคะ The Chariot ค่ะ แล้วก็ใบสุดท้าย อืม แปดไม้เท้านะคะ ทิศทางพลังงานดีนะคะ ค่อนข้างดี มี มีความ ความพัฒนาในความสัมพันธ์ที่จะไปต่อ เอ่อ ในการขยายครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่สูงเหมือนกัน มีการขยายได้เกิดเกิดการสร้างครอบครัวด้วยกัน มีบุตรด้วยกันสูงเหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนมัน เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์มีการเรียนรู้ไปด้วยกัน เติบโตไปด้วยกันนะคะ แต่ในความสัมพันธ์นี้นะ อาจจะมีจุดที่เรียกว่าความหึงหวงนะคะ เพราะอาจารย์มองแล้ว Wheel of Fortune กับ Chariot ขึ้นมาด้วย มันเหมือนอาจจะอยู่คนละที่อะค่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่คนละที่ก็ได้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าคุณกับเขาเนี่ยเนาะไม่ได้อยู่ใกล้กัน ไม่ได้เจอกันทุกวันอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีความหึงหวงเกิดขึ้น จะเป็นความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างไปเรื่อยๆเนิบๆช้าๆ แต่มีการพัฒนานะคะ ในในความหึงหวงนั้นน่ะก็ไม่ได้รุนแรงนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ไกลกันก็อาจจะมีหึงบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติของคนที่ ที่เป็นคู่รักนะ อาจารย์ขอเปิดอีกหนึ่งใบเนี่ย The Moon ความคิดถึงความคิดมากนะคะ <coughs> ความคิดถึงความคิดมากในความสัมพันธ์ อืม มันก็ชัดเจนแหละเนาะ ว่าถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างไกลมันมันแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ ที่มันต้องมีความคิดถึงความคิดมากความหึงหวง มากกว่าคนที่เจอกันทุกวันนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย จากไพ่มันเป็นพลังงานดี เดี๋ยวพวกคุณก็จะสามารถปรับตัวปรับชีวิตปรับสมดุลอะไรต่างๆ เพื่อเพื่อไปด้วยกันได้นะคะ อาจารย์ก็ขอให้เพื่อนๆชาวราศีกรกฎเจอคนที่อยากจะฝากหัวใจรักไว้ให้คุณเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์แชร์ดีๆให้กันขอบคุณมากๆเลยจ้า